คนไทยในอเมริกากลางแล้วก็ฝั่งตะวันออกเตรียมความพร้อมรับพายุฤดูหนาวแล้วก็พายุหิมะนะครับ อุณหภูมิอาจจะติดลบสูงสุดถึงลบ 48 องศาเซลเซียสเลยนะครับ ก็ลองจินตนาการภาพดูนะครับ แค่0องศาก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ รวมถึงรัฐฟลอริดาแล้วก็เท็กซัสหลายคนฟังแล้วอาจจะตกใจว่าเฮ้ยสองรัฐนี้เกิดขึ้นได้ไงนะครับ ทั้งที่อากาศเนี่ยน่าจะเป็นอากาศร้อนนะครับ แต่ว่าเขาใช้คำว่า rare ก็คือว่าเกิดขึ้นได้ยาก แต่ว่าก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ อาจจะมีหิมะตกหนาถึง 15 เซนติเมตรในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ยังมีรัฐอื่นๆอีกครับ อย่างเช่นเซาท์แคโรไลนา นอร์ทแคโรไลนา เซาท์ดาโกตานะครับ มินนิโซตานี่ก็ตกบ่อยประจำนะครับ แล้วยังมีวอชิงตันดีซี แล้วก็ยังมีรัฐนิวยอร์กนะครับ แล้วก็อีกหลายๆรัฐนะครับ ที่ประสบปัญหานะครับ ชาวไทยอเมริกาก็เตรียมนะครับ ความพร้อมรับมือกับสภาพอากาศหนาวนะครับ ส่วนชาว LA ของเราตอนนี้ก็ยังต้องรับมือกับไฟป่านะครับ ที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นภายใน 3 วันนี้นะครับ จันทร์ถึงพุธนะครับ ผมอัดคลิปนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 มกราคมนะครับ หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะครับ